สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
แม่เป็นเพื่อน
ไม่ได้เจอกันนานมาก เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาเนาะ มากินข้าวปุ้นเนาะ ฝาก
หยุด
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
หยุดหยุดนี่
งั้นเดี๋ยวไปกินกันเลยเนาะ
หยุด
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากะทิเนาะ นี่แนมนี่ ข้าวปุ้นนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่ขนมจีนนะคะ กะทิ ปลาดุกนะคะ ลูกชิ้น ตีนไก่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงทำพริกแกงนะคะ นี่ ก็จะมีกระเทียม หัวหอม ข่า ตะไคร้ พริกสดนะคะ แล้วก็ กระชายนะคะ ครบ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ แรกนะคะ เราก็จะต้ม เครื่องทำพริกแกงก่อนนะคะ นี่ใส่น้ำลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยปลาดุกใช้ปลาดุก2ตัวนะคะ แล้วก็ นี่หัวหอมกระเทียมตะไคร้อะไรพวกข่า ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ พร้อมกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาต้มให้มัน เราต้องต้มพร้อมกับเนื้อปลานะคะ มันจะได้หอม เข้ากัน นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าพารวยนะคะ ลงไปด้วยนะคะ ตอนที่เราต้มกระชายต้มปลานะคะ มันจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะนี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ไม่ใส่เนาะ บางคนก็ใส่แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ไปต้ม นี่นะคะ พร้อมอุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวนะ เราจะเติมเกลือลงนิดหน่อยนะคะ อ้อยมือบังนะน้องบาทนี่ มือบังนะเด้อพี่น้องนี่ ใส่น้ำหลายโพดไปจาก <laughs> ก็ต้มไว้จนกว่ามันจะเดือดเนาะ ถ้ามันเดือดเนื้อปลาเปื่อย อันนี้ก็พอนะคะ ค่ะแล้วก็ เอาตีนไก่เอาเล่าซะเถอะเอาตีนไก่มาต้มนะคะ พร้อมกันเนาะให้มันเปื่อยนะคะต้มถ่า มันก็สิได้ตีนไก่ที่แบบเปื่อยๆแซ่บๆเนาะยามเฮามาเทใส่กันเนาะ ค่ะหลังจากที่เราต้มทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาปั่นรวมกันนะคะตัดปั่นเสร็จแล้วก็มันก็จะได้น้ำพริกแกงแบบนี้เนาะแล้วก็เทลงไปใส่กันเลยกับน้ำที่เราต้มตีนไก่นะคะมันก็จะเข้มข้น หอมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็เปิดแก๊สอีกครั้งหนึ่งเนาะเตรียมใส่ ต่อไปก็จะใส่นมแล้วก็ กะทินะคะ เดี๋ยวค่อยตามด้วยพอมันเดือดสักนิดนึงแล้วค่อยตามด้วยปลาเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเราก็จะตามด้วย กะทินะคะโอ้วันนี้คงเผ็ดเผ็ดมากเลยนะน้ำกำลังเดือดเนาะเราก็สิใส่นี่เติมนมลงไป นมโรงเรียน1กล่อง ตามด้วยน้ำกะทิ1กล่องนะคะนี่ เดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวถามมันเดือดจักหน่อยเนาะถามมันเดือดบกบกบกบอีกทีนึงเราก็สิ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ นี่โอ้ยกะทิไม่แดงหม้อไม่แดงเลย น้ำกำลังเดือดแล้วค่ะต่อไปก็ใส่ปลาลงไปตอนมันเดือดนี่แหละนี่ใส่ตอนมันเดือดนี่แหละ นี่ แล้วก็คนแหน่จักหน่อยให้เนื้อมันแตก แล้วมันก็เสียนี่ ทาจักหน่อยเนาะเนื้อปลาก็จะฟูนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะใส่พริกสดกระชายสดแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ นี่ ตามด้วยลูกชิ้น ลูกชิ้นลอยโอ้ผงจะคอระบาดนี่ นะ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกแป๊บหนึ่งเนาะ ก็กินได้ ปรุงรสนิดหน่อยก็กินได้แล้วนะคะ น้ำเดือดอีกแล้วเราก็สิมาปรุงเด้อบัดนี้เด้อใส่ตามสูตรไผสูตรมันเด้อ น้ำตาลจ้า ใส่ไปเลย ไปใส่แนวอะไรก็ใส่จ้าทางนี้ใส่แนวนี้แหละ นี่ ตามด้วยเกลือแล้วก็ รสดี นี่ แล้วก็ผงนัวเล็กน้อย บ่น้อยหรอกอ่ะอีกแง่จักน้อยเอา นี่ คนนะคะ หาซิมเบิ่งบัดนี้ ว่ามันจะเป็นจังได มันบ่นัวก็ค่อยเติมใหม่ ผลเฮ้ยเดือดอกๆอยู่นะคะ แล้วก็เราก็เอา หอมบัวเนาะ โรยหน้านี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ น่ากินไหม มึงสิตักตีนไก่ให้มึง โอ้ยมือบังเลยบัดนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ตีนไก่นี่กำลังเปื่อยเลยกำลังดีแน่มึง โอ้ มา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 กินข้าวปุ้นเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ไม่ได้ทำคลิปนานมากจนลืม วันนี้ก็มีตัวป่วนมาป่วนนะคะ อยู่ข้างหลัง <laughs> ยุดอยู่ มาเด้อกินข้าวปุ้นเด้อ ก่อนจะกินข้าวปุ้นมีแนวมาโฆษณาก่อนได้นี่ นี่นะคะ น้ำปลาร้าพารวยนะคะ ขวดละ35 บาท 3 ขวด100 บาทนะคะ น้ำปลาร้าพารวยนะคะ1ขวด35 บาท 3 ขวด100 บาทนะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อยกโหลนะคะ12 ขวดนะคะ240 บาทนะคะ มีค่าส่งนะคะ สำหรับ3ขวดนี่มันจะบวกค่าส่ง40 บาทนะคะสำหรับยกโหลนี่ประมาณ50 บาทนะคะคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจน้ำปลาร้าพารวย แซ่บชัวร์นัวถึงใจนะคะ ราคาสุดคุ้มนะคะ อันนี้ชื่อเพจนะคะ สนใจทักมาได้นะคะสำหรับ คนที่ชอบกินส้มตำหรือว่าทำอาหารกับข้าวนะคะ นี่ใส่ได้หมดนะคะ นี่ก็ใส่ทำน้ำขนมจีนนี่ก็ใส่น้ำปลาร้าพารวยเหมือนกันนะคะ อร่อยมากรับรองได้นะคะ และตอนนี้เรามีเซลล์นะคะ ไปส่งถึงที่ถึงบ้านนะคะสำหรับร้านค้าร้านขายที่ไหนต้องการจะลงน้ำปลาร้านะคะ สั่งได้ค่ะลงได้ค่ะ หรือว่าทักมาที่เพจของเราได้นะคะ มากินกันเลยเนาะ โอ้ยลูกคือกวนให้น้องพี่น้องเลยมึงแน่ มึงเนี่ยนะ มานั่งหวีผมให้อยู่นี่ มาเด้อกินข้าวปุ้นเศร้า ข้าวปุ้นไม่เศร้าหรอกข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้นอัน น้ำยาปลาตีนไก่ น้ำยากะทิเนาะ มาเด้อ ไม่ได้กินโดนละ วันนี้มีเสียงรบกวนหลายเลยอยู่หลายคนนะคะ มาให้กินข้าวปุ้นมาเลยกินข้าวเที่ยงเนาะ ข้าวเที่ยงแบบแซ่บ ข้าวปุ้นสาว เฮ็ดเองก็มือ แซ่บตลอด มีน้ำปลาร้าพารวยแห้งแสบแห้งบอกเลย สุดยอดจังซี่เลย เอาต่างเฮียนะยานพี่น้องบ่เห็นนี่เด้อนี่เด้อ สูตรใหม่นะคะตอนนี้ มีเพิ่มเข้ามานะคะเป็น2สูตรแล้วนะ สูตรรสนัวแล้วก็รสเค็มนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบ รสเค็มหน่อยจัดหน่อยก็เอารสเค็มไปเลยได้นะคะ อร่อยมากการันตี confirm แซ่บแน่นอน ใครได้กินในบ่ผิดหวังสั่งได้เด้อ อร่อยเนาะเอาเร็ว ไปพังกินข้าวเที่ยงมาเร็ว โอ้ยหอนก็หอนในบ่ายอยากเปิดพัดลมก็อยากเปิดอยู่เลยแต่ว่าเปิดแล้วเสียงมันสิเข้าในโทรศัพท์นั้นสิบ่ได้ยินอ่ะ มีอะไรกับร้านเพิ่นหยอกกันไง รบกวนกันหน่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาว่าเผ็ด มาเด้อมาเด้ออุ้ยแบบแสบเฮ็ดเองเนี่ย ไผบ่ได้กินสิเสียใจ กล่องจำพวกนั่งมาหาสิได้ขยับกล่องใหม่อยู่หัว ก้มหน้าก้มหลังอ่ะ ผักก็มีเด้อ ยั่วๆมะเขือเปราะของโปรดตามเคย หอมมาก
เป็นหยัง
สุดยอดเลย
ดำบ่
มาเด้อไผว่ากินข้าวเที่ยงเด้อ มึงสดกับปุ่นเหมือนกัน แบบแซ่บ สดน้ำ สุดยอด เฮ็ดเองแซ่บเองเสมอ โอ้แซ่บ เทิงแซ่บเทิงหอนเทิงเอา ครบสูตร ครบเสร็จ มา บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะพักกันลืมเบิดแล้วบ่ มันลืมข้าว ขนาดผู้เฮ็ดก็ยังลืมข้าวเนาะบ่ผิดบ่ถูก โอ้แซ่บแซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
มันก็ว่าหัวขวน
ยั่วๆจ้ะยั่วๆยามเที่ยง ยามเที่ยงยามบ่าย มะเขือ แซ่บครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครอยากมาเด้อ
เอ๊ะ เออ
สุดยอด
แม่
มามา
อืม อืม
เบิ่ง
เอาใจคนสิเนาะ
ตีนไก่นำ ตีนไก่เปื่อยๆ สุดยอดอ่ะ แซ่บบ่ครับ
ดีใจมันที่เลย
แซ่บแล้วกินอยู่บ่มากินอ่ะ โอ้ยอยากนำเป็นตาแซ่บ เนื้อพลอยๆเนาะ มาบ้านตัวป่วนของแท้ บ่อยู่สุขหรอก แม่เฮ็ดหยังให้แม่บุบาด ใช้อิหยังนั่น โอ้ย มาหวีผมให้แม่หยังเนาะบาดแม่กินอยู่ สุดยอด แซ่บ หัวหยองหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หิวแบบแห้งเลย นอนกินใจบกๆเนาะ สุดยอด เผ็ดพี่น้องเลยเผ็ดแห้ง กล่องจะเลื่อนหนังเลื่อนหนังอยู่โอ้ตังไม่ค่อยดีปะนะให้จมไม่เหาะ เหงื่อปากให้คอไว้ แซ่บคัก สุดยอด หิวหลายข้าวเดียวเบิดเอา สุดยอด ของเสียบเข้าไปกินที่หลังเนี่ย ตีนไก่ไปเปื่อย โอ้ตีนไก่พอไปแล้วได้บาทนี่ <laughs> ตีนไก่ไปแล้วเนาะ มีปากให้ข้อ เดี๋ยวเนี่ย
โอ้โหเดียวกันไม่พอ
อืม โอ้ย โอ้ยแซ่บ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  แซ่บหลายน้ำสิบ่เหลือละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เอา ปรุงเลยบาดนี้ เอาไหม ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ปูเป้พากินกับน้องอาชีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย